เหมือนเราต้องตามหาผู้หญิงคนหนึ่งให้ทันภายในสิบวิ
Seven.
เจ็ดแล้วครับทุกคน ชิบหายแล้วหาไม่เจอ ใช่ไหมวะหนึ่ง อะไรอ่ะ
Do you remember?
คุณจำกฎที่สามได้ไหม เออว่ะชั้นสอง โอ้โหเราดูมันดูมันวิ่งเราดูมันวิ่ง ทุกคน แล้วทำไมผมขึ้นไปไหนไม่ได้ ผมขึ้นไปไหนไม่ได้ กฎที่คุณต้องปฏิบัติตามเสมอข้อหนึ่งหากคุณได้ยินเสียงอื่นนอกจากเสียงนั้นให้ละเว้นเสียงนั้น หากคุณพบสิ่งมีชีวิตที่คุณมั่นใจว่าไม่ใช่มนุษย์อย่ามองมันมันอาจเรียกร้องความสนใจจากคุณ หรือเมินเฉยคุณก็ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอย่ามองมัน หากพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหว ให้รีบกดปุ่มสีแดงทันทีเราจะกำจัดภัยคุกคามนั้นและย้ายคุณไปยังส่วนใหม่ สี่ ทันทีที่คุณทำภารกิจสำเร็จให้กดปุ่มสีฟ้าอย่ารอช้า สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกม Obey the Voice ใน Demo นะครับผม ซึ่งเกมนี้ครับผมผมไปเจอมาใน Steam นะครับผมเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม ซึ่งมาเราจะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกฎก็เขียนไว้แล้วครับผมว่าเราต้องทำตามสิ่งสิ่งนี้ Obey the Voice นะครับผมเป็นประมาณแปลประมาณว่าทำตามเสียงนั้นครับผม อะไรประมาณนั้น มาครับเหมือนเราจะเป็น
Hello. The consciousness transfer procedure has begun in accordance with the insurance protocol.
Hello อืม
Your accident report has been registered in our system. I am the voice.
ผมคือเสียง
To complete the process successfully, all you need to do is follow my instructions.
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำตามเสียงข้อนำของผม
Any deviation will result in the procedure being prolonged for an indefinite amount of time.
และผลลัพธ์ คุณก็จะ
The procedure is now in progress.
เอาเดี๋ยวกันนะ Now with
For the procedure to be completed successfully, you must obey the following rules without exception.
อือฮะ
one. If you hear a voice other than the voice, ignore it. two. If you encounter a being you are certain is not human, do not look at it. It may try to get your attention or simply ignore you. No matter what, do not look. three. If you detect any sign of life having moved or moving, turn back immediately and press the red button. We will eliminate the threat and transfer you to a new section. four. As soon as you complete the task you were given, turn back and press the blue button. Do not linger. Your first task is simple. Before she finishes counting to ten, you must find her.
เฮ้ย
The countdown will begin the moment you step into the house.
โอ้
Remain quick and alert.
เราต้อง
Obey the rules.
ออกไปดูฟังตามกฎทำตามกฎก็คือเหมือนเราได้มาทดสอบให้ในที่ที่แห่งหนึ่งครับแล้วเหมือนเราต้องตามหาผู้หญิงคนหนึ่งให้ทันภายในสิบวินะครับผมแล้วรีบ มากดปุ่มสีฟ้านะครับผม ซึ่ง ชิบหายแล้วถ้าผมได้ยินเสียงถ้าผมทำตามกฎพวกนั้นไม่ได้ก็จะโดนอะไรไม่รู้ โอ้โหแล้วดูบ้าน
One.
เริ่มไปเหรอ
Two.
เราต้องตามหาผู้หญิงคนนั้นครับ
Three.
เสียงอยู่แถวเนี้ย
Four.
เสียงอยู่นี่นี่ครับใกล้ๆใกล้ๆ
Five.
เอ้าไปดูแล้วเออหาไปแล้ว
Six.
หกห้องไหนอ่ะ
Seven.
เจ็ดแล้วครับทุกคนชิบหายแล้วหาไม่เจอ
Eight.
Hmm.
อ่า
Patient ten.
โอเค ครบ
Test one. The reaction was as expected.
โอเคเรา
Task complete.
ภารกิจสำเร็จ
Go back and press the blue button.
โอเคทีนี้กลับไปแล้วกดปุ่มสีฟ้าครับโอ้โหนี่คือภารกิจเราเหรอ คือต้องไปหาผู้หญิงแล้วก็กลับมาให้ทันนะครับแล้วกดปุ่มสีฟ้าชิบหายแล้วแล้วขอย้ำนะครับนี่คือ demo นะครับผมทุกคนแค่เริ่มมาก็น่าสนใจแล้ว
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับ มา
This time, in addition to the main rules,
ใน ครั้งนี้ เรากลับมาที่กฎหลักของ
a new section rule has been added.
เรา และมี
You may enter each room only once, and your new task is to count how many people are in the house.
ที่ที่ ใหม่ที่เราได้มาเริ่ม คุณต้องเข้าไปห้องเดียว และ ภารกิจใหม่คือ ต้องนับว่าคนมีทั้งหมดกี่
Count the people, then return and press the blue button.
คนในบ้าน นับคนเสร็จแล้วก็กลับมาแล้วกดปุ่มสีฟ้าหลังจากนั้น
After that, tell me the number.
บอกผมเกี่ยว กับ
Good luck and obey the rules.
แล้วก็ทำตามกฎด้วยก็คือภารกิจของเราในรอบนี้ครับผมคือการไปตามหาคนในห้องที่เราจะไปเนี่ยว่ามีกี่คนคือเราต้องเช็คทุกห้องนะครับ <laughs> ว่ามีกี่คนแล้วเราก็กลับมาบอกว่ามันมีกี่คนตายแล้วผมจะทำได้ไหมเนี่ยไปเริ่มอันนั้นคนไหม <laughs> เริ่มมานะคือคนไหมคนละหนึ่งครับหนึ่ง
Although these patients can usually maintain daily function,
โอ้ยมืดด้วย หนึ่งสอง
in advanced stages,
สาม
some identities have been observed attempting to gain dominance over the individual's consciousness.
สี่ สี่คนครับสี่ คน ตอนนี้สี่คน
This may cause the person to forget certain actions,
สี่คนสี่คน
make decisions they are not aware of, or perceive their own behavior
ห้าคนครับ
as if it belonged to someone else.
ห้าคนตอนนี้ห้าคนนะ
In severe cases, patients may be seen arguing with their own voice,
ตอนนี้มีอยู่ ห้าคน ก็คือ
giving commands to empty rooms,
ห้าคนหก
or behaving as though they are obeying an unseen presence.
คน หกคน
This incident is believed to be the result of one such case.
โอ้ยอย่ามืดอย่ามืด มันมีเสียงกระซิบห้าคนครับตอนนี้คือห้าคนแล้วบรรยากาศคือน่ากลัวมากๆ <laughs> โอเคน่าจะไม่มีอะไรห้องนี้ห้องนี้มีคนเดียวห้าคนครับเฮ้ยหกคนสิหกคนใช่ไหมวะหนึ่ง อะไรอ่ะ เอ้า ผมทำอะไรผิดอ่ะ
Remember, you may enter each room only once, and your new task is to count how many people are in the house.
อ๋อ คือเราเข้าห้องได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมเราเข้าไปแล้วเราเข้าได้แค่ครั้งเดียวเพราะเมื่อกี้เราพลาดนะครับผม โอเค เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อันนี้คนหนึ่งคนแล้วครับ
Although these patients can usually maintain daily function, in advanced stages, some identities have been observed attempting to gain dominance over the individual's consciousness.
หนึ่งคนนะหนึ่ง คน โอ้ยมองไม่เห็น แล้วประตู อยู่ไหนวะ ห้องมันเปลี่ยนด้วยเหรอ
This may cause the person to forget certain actions,
ไม่ใช่ หนึ่ง คนสองคนสามคนสี่คนนะครับ
decisions they are not aware of, or perceive their own behavior
ผม สี่คน
as if it belonged to someone else.
สี่คนสี่ คน
In severe cases, patients have been seen arguing with their own voice,
เอาเมื่อกี้เอายังไง เอ้ย เอ้ย ห้าคน
giving commands to empty rooms,
เมื่อกี้ ผมเออเมื่อกี้ก็นับเหรอ
or behavior.
<laughs> เดินโยกไปมาเฉยก็นับเหรอ
Remember, you may enter each room only once,
โอเคครับผม
and your new task is to count how many people are in the house.
โอเคครับขอโทษครับ ไปเอาใหม่ทุกคนมีห้าคนหนึ่งสองสามสี่ ห้า
Although these patients can usually maintain daily function,
อ่ะ อันนี้หกคนแล้ว
in advanced stages, some identities have been
เดี๋ยวเรา ไปดูข้างล่างครับว่ามีอีกไหม อันนี้หกคนนะ มีใครซ่อนไหมไม่มีแล้วครับผมหกคนนะครับตอนนี้หกคนแล้วนะเราจำจากอันเก่า <laughs> หกคนครับหกคนตอนนี้เราห้ามเข้ามาอีกหกคนเราเช็คแล้วเราไปดูชั้นสองกันครับโอ้ยมองไม่เห็นหกคนหกคนหกคนเจ็ดคนเจ็ดคนครับตอนนี้อันนี้เข้าไม่ได้เปิดดูไม่ได้เจ็ดคนพอเราเข้าใกล้เงาแล้วมันจะเป็นจอเงาดำๆเจ็ดคนไม่มีครับห้องนี้ไม่มีตอนนี้เจ็ดคนแล้วนะเราช่วยกันนะทุกคน <laughs> แปดคนครับแปดคนเก้าคนครับเอาเมื่อกี้นับไหมถ้านับสิบคนนะ
Do you remember?
คุณจำกฎที่สามได้ไหมเออว่ะถ้ามีกฎที่สามคือเลยนะถ้ามีคนวิ่งผ่านไปเหรออ๋อมันบอกว่ากฎที่สามครับผมจำไม่ผิดนะก็คือเราเขามีบางอย่างเคลื่อนไหวให้ <gasps> มันขยับมันมีบางอย่างเคลื่อนไหวคือให้ไปกดปุ่มสีแดงให้ทันทีทันใดทันควันผมขออนุญาตกดปุ่มแดงก่อนโอเคเนี่ยครับเพราะว่าปุ่มแดง
Welcome back.
สามก็คือ
This time, we're going to play a game together.
ทีนี้เราจะเล่นเกม ด้วยกันนะครับ
I assume you played hot and cold when you were a kid.
เกมชื่อว่าร้อนหรือเย็น
It's something like that, just with an extra rule.
กดง่ายๆ แล้วก็มีกฎพิเศษด้วยและและต่อไปคุณจะ
In the next sections, you'll need certain tools, and you'll find them somewhere in this one.
อยู่ใน
As you get closer to the tool you need, I'll say hot, and as you move away, I'll say cold.
Certain to
But like I said, there's a section-specific rule, and it contradicts rule three. But you still need those tools.
The counting one has returned, and this time, just don't take your eyes off her.
โอ้ย
Good luck and obey the rules.
อย่าจ้องเขาครับผม แล้วก็เกมนี้มีชื่อว่า Cold and Hot Hot and Cold เหมือนเราต้องไปหยิบของบางอย่างครับ แล้วก็เราห้ามมองเธอนะครับ อ๋อ นี่เหรอ ต้องไปเปิดไฟ
Cold.
Place in recent days.
ว้า โอ้ย โอ้โห คุณ <laughs> อย่าใกล้ไป ใกล้ไป แบบนี้มันใกล้ไปคุณ คุณจะทำแบบนี้ ผมต้องจ้องมองเธอไว้ โอเค <laughs> อย่าครับ อย่า ผมขอกดปุ่มก่อนนะ ขอกดปุ่มแดงก่อน ผมอยากเริ่มใหม่ เฮ้ย เฮ้ยผมอยากกดปุ่มใหม่เฉยอะ
Find the key and the flashlight while still looking at her.
โอเค
If the tool you need is close to you, I'll say hot. If it's far away, I'll say cold.
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ ก็คือเราต้องไปหากุญแจแล้วก็ไฟฉายนะครับ แต่ทีนี้คือถ้าไอตัวเนี้ยมันอยู่ใกล้ผมเขาจะพูดว่า hot แต่ถ้ามันไปไกลแล้วเขาจะพูดว่า cold นะครับผมโอเคมา
Cold.
โคอ ยู่ไกล
In an incident that took place in recent days, it's believed
เอ้า แล้วนี่คืออะไรอ่ะมันมันเป็นโผล่มาด้านหน้าผมอ่ะ <laughs> แล้วมันโผล่มาด้านหน้าผมอ่ะ
Find the key and the flashlight while still looking at her.
แล้วดูมาต่อ หายใจ
If the tool you need is close to you, I'll say hot. If it's far away, I'll say cold.
Cold.
In an incident that took place in recent days, it's believed that an individual suspected of having a personality disorder attacked.
โคบ้าเลยแล้วมันอยู่ ใกล้มากเลยเนี่ย แล้วผมจะผ่านยังไงอ่ะคือ
The suspect called the police, stating, "They're lying on the floor and I don't know what happened."
โอ้โห
When officers arrived at the scene, they found all family members lying motionless.
เข้าห้องไป โอ้โห
Further examination revealed the two individuals were still alive,
แล้วผมจะ หาของยังไงเนี่ย
a teenage girl and her older brother.
เพิ่งนะทุกคน
However, the fact that the only fingerprints found on the weapon belonged to
โคบ้า <laughs> มันอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันโคตรงไหนเนี่ย
has made the investigation even more complicated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องถอยหลังหาดู
Cold.
โคไม่โคครับไม่โค ไม่ใช่ไม่ใช่กุญแจเฮ้ยหายไปไหนแล้วอ๋ออีดิ <laughs> มีตัวเดียวพอนะอย่ามีสองตัวนะ
Cold.
โอ้ยดูมันวิ่งดูมันวิ่งดิทุกคน <laughs> ไปผมไปต่อไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ผมจะออกไปนะ ผมเดินชนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยผมติดว่ะ โอเค ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต วิ่งก็ไม่ได้อย่างน้อยก็วิ่งให้มันเป็นทางเลื่อนหน่อยเถอะ โอเค ผมว่าอยู่ชั้นสองเฮ้ยไกลไป ทำไมออกประตูไม่ได้ ไกลไปพี่ไกลไป <laughs> ผมต้องไปชั้นสอง โอ้โหแล้วดูมันดูมันวิ่งแล้วดูมันวิ่ง ทุกคน แล้ว <laughs> ทำไมผมขึ้นบันไดไม่ได้ ผมขึ้นบันไดไม่ได้ ออกบันไดอยู่นี่โอเค ก่อนขึ้นบันไดก่อนนะ อย่า โอ้โหมันไวจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ถูกไกลไปไปไกลไปจะจูบไปแล้ว โอ้โหพี่เอ้ย
Cold.
โคบ้าอะไรมันอยู่ใกล้มาก ไฟฉายก็ไม่มี มันมองไม่เห็น โอ้อยู่ข้างหน้าเราเลย มันจะไป มันจะไปต่อไงเนี่ย อาคากูซะ ฆ่ากูซะ ให้มันจบจบ
Find the key and the flashlight while still looking at her.
ผมก็อยากจะ หาอยู่นะครับผม
If the tool you need is close to you, I'll say hot. If it's far away, I'll say cold.
Cold.
มันไม่โคครับ
In an incident that took place in recent days, it is believed that an individual suspected of having a personality disorder attacked
โอ้ยอยู่ นั่นน่ะ ผมอยากหาไฟฉายก่อนครับตอน นี้ แป๊บนึงนะ
the suspect.
Cold.
เฮ้ย
They're lying on the floor. I don't know.
ถึงบ้าไปเลยฮะ ฮะฮะ
Further
จะบ้าตาย
Find the key and the flashlight while still looking at her. If the tool you need is close to you, I'll say hot. If it's far away, I'll say cold.
Cold.
ไม่ไม่ไม่คุณครับ
In an incident that took place in recent days, it is believed that an individual suspected of having a personality disorder attacked their own family.
คุณคือมันไม่ ได้อยู่ ไกลใกล้ไกลใกล้ใกล้ใกล้ไกล มันห้องอะไรอ่ะเปิดไฟไม่ ได้วะ
Suspect called the police, stating,
คนทุกคนดูหน้ามันสิ
"They're lying on the floor and I don't know what happened."
โอ้ยแล้วผมจะเปิดไฟไงวะเนี่ย
Officer
ในเมื่อมันใกล้ขนาดนี้
found family members lying motionless.
เห็นนะ
Further examination revealed that two individuals were still alive, a teenage girl and her brother.
ไปผมลืม อย่า
However, the fact that the only fingerprints found on the weapon belonged to the older brother
เฮ้ยมันมีข่าว ครับ มันเจอ
has made the investigation even more complicated.
คู่แฝดคู่หนึ่ง
Cold.
ถูกซบถูกพบรอยนิ้วมืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจ เกี่ยวกับพวกนี้ป่ะเนี่ย เกี่ยวกับสิ่งผมกำลังเจออยู่หรือเปล่า แล้วผมจะไปหาไฟฉายที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย มันจะหัน <laughs> จะหันตามทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะทุกคนผมจะสู้มันยังไงอ่ะ วิ่งเร็วไป คือมันกะไม่ให้นั่นเลยเหรอกะไม่ให้ตำรวจเลยเหรอ โอ้โหคุณดู <laughs> คุณดูความเร็วของมันสิ แบบเดียวใช้ กลยุทธ์ เปิดเปิดไฟไม่ได้ อือก็คือ คือผมจะหาไฟฉายอะคุณ โอเค อืม ครับปั๊บ ปั๊บ อย่า <laughs>
Cold.
โคบ้า <laughs> มันไม่โคเลยเนี่ย มันจะทิ่มหน้าอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยปิดประตูใส่หน้าไม่ได้ โอ้ยดูดิมัน เกรียนเกินเกรียนเกิน ขออนุญาตชิดชิดเอ้ย แทบจะแนบเนื้อแล้ว ยา โอ้โหชิบหาย ไอ้ชิบหาย อ๋อคลิกซ้ายเปิดคลิกซ้ายเปิดประตู
Cold.
โคมันไม่โคเลย มันไม่เห็นจะโคเลย โอ้โหพี่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไกลไป เออมีแค่เราสองคน โอเค ไม่โอเค เปิดประตูกัน ออม <laughs> โดนชนก็ไม่ได้นะครับ เราจะ อ่าฮ่า โดนแล้วหรือเปล่า นี่ไงโดนไปดิวิชาลับทำให้บั๊ก <laughs> ชิวแล้วทุกคนโอเคชิวแล้ว ตอนนี้เราก็ชิวแล้วทุกคน มันไม่มีฟังก์ชันหายตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นเราสำรวจได้อย่าง สบายใจเราแค่ไม่เปิดห้องนั้นก็พอ <laughs> โอเคกุญแจต้องหาจาก ห้องด้านล่างนะครับผมเราแค่ห้ามเปิดประตูนี้ ทีนี้เราก็สำรวจห้องอย่างชิวๆแล้วทุกคน <laughs> ขออนุญาตนะทุกคนเพื่อให้เกมมันเดินต่อไปได้
Cold.
อืม ไม่มีนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าของมันอยู่ห้องนั้นล่ะ ผมก็สวยนะ โอเคผมปิดผนึกไว้แล้วทุกคน มันทำอะไร <laughs> มันทำอะไรเราไม่ได้ละ โหดูเสียงวิ่งดิ อ๋อเดี๋ยวชั้นใต้ดินปะ เป็นห้องเนี้ยที่ผมยังไม่ได้สำรวจนะ ตอนนี้เราเดินสำรวจได้อย่างชิวๆครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่ามันไม่อยู่ที่นี่นะ <laughs> คุณผู้ชมได้ยินเสียงมันวิ่งไหม นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
Cold.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไง ผมขังคุณไปแล้วดิ <laughs> ขังไปแล้วดิ โอ้โห มันมาใหม่อีกรอบอ่ะ มันไม่ยอมแพ้ทุกคน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเปิดประตูเป็น มันเปิดประตูเป็นแล้ว โอ้โห กำลังชิลเลย ชิลได้แป๊บเดียว โอ้โห มา มามากลับมาห้องเดิมสิ ผมกำลังชิลเลย โอเค โอ้ย โอเค นี่ได้นะ ประมาณนี้ ฮึบ โอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิม เดี๋ยว ตอนนี้ไฟฉายไม่ติดอ่ะ โอ้ยดูมันวิ่งจำเอาเลยทุกคน คิดดูมันวิ่งเร็วขนาดไหน ผม หาไฟฉายไม่เจอว่ะ แล้วผมจะไปหาไฟฉายกับกุญแจได้ที่ไหนวะเนี่ย อืม ห้องนี้ก็ไม่มี
Cold.
Cold It's not cold ทุกคนดูมันวิ่ง วิ่งแบบจำเอาอะ โอ้ยเอาไม่ใช่ไฟฉายมันเทียน เทียนมีมีเทียนมีแล้วก็มี ดีนะทุกคนมันเปิดประตูประตูนี้ไม่เป็น แต่ว่าเข้าเราไปข้างล่างปุ๊บมันวาร์ปเลยอะ แย่มากๆเลย อ๋อโอเคเปิดไฟแล้ว
Cold.
ไม่มีอ่ะ เฮ้ยเราโยก เราโยก คิว อี ได้ ผมจะไปหาไฟฉายที่ไหนวะ คือเท่าที่ดูมันก็ไม่เห็นนะครับ เกมนี้เสียดายวิ่งไม่ได้เขาวิ่งได้มึงเอ้ยวิ่งแล้ว เฮ้ย มันออกมาแล้ว อ้า ขนลุกขนลุก โอเค ขอเดินชิสแป๊บนึงนะชิสขอบ ขอบชีส เฮ้ย เปิดเป็น กลับไปขังห้องเดิมครับ มันเราจะมีเวลาอีกนิดนึงนะให้เขาให้เราหา เราเอามันมาขังไว้ห้องเดิมกัน <laughs> เราใช้สเต็ปนี้ เอามันมาขังแล้วก็ เฮ้ยมันเปิดเป็นแล้ว อย่า เออนี่แหละที่ต้องการ ผมว่าฉันได้ยินป่ะ
Warm.
วอร์ม อุ่นไหน อุ่นบ้าอะไรไม่อุ่นเลย
Hot.
เฮ้ยฮอต ไหนฮอต เฮ้ยเจอกุญแจทุกคน เอาทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ โอเคหยิบได้แล้ว
He's lying.
เขาโกหก
What's the point of all this?
นี่มันหมายความว่า หมด
What are you even doing right
นายทำอะไรอยู่ตอนนี้
now?
เขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าเขาจะไปอีกที่หนึ่งที่มันอันตรายมาก
Now he's throwing you dangerous. What does any of this have to do with the
ๆฉันไม่รู้ ว่า
Remember the first rule.
consciousness awareness?
จำกฎอะไรไว้
Ignore the other voices. Every task you do has a purpose.
อ๋อมันมีเสียงมา บอกเรา
I'll explain it when the time is right.
มันเป็นเสียงแบบมาบอกเราครับว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรและเป้าหมายเราทำไปเพื่ออะไรนะครับผม เหมือนเหมือนเสียงพยายามจะบอกว่าไอ้เนี่ยมันโกหกเราอยู่ไอ้เสียงเนี่ยผู้ชายมันโกหกเราอยู่ แต่ไอ้เสียงก็บอกว่าอย่าไปสนใจเสียงมันทำหน้าที่เราต่อไป เสียงบอกทำหน้าที่เราต่อไปนะครับผม เราก็ทำอยู่
Cold.
เย็นเย็นบ้ามันไม่เย็นเลย เราได้กุญแจมาแล้วครับแต่ว่า เราจะไปใช้กับที่ไหนดีนะ <laughs> ใจเย็นนะครับ คุณใจเย็น ให้ผมไปขังคุณก่อน มานี่ <laughs> มานี่เลยเอ็งมานี่เลย เอ็งมานี่เลย ปึ๊บปึ๊บ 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเคนี่ใกล้ไป ถ้าเราขังไม่ได้เราจะมีเวลาแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย นี่มันเร็วไป โอเควิ่งแล้ว <laughs> เกมวิ่งแล้วทุกคน นี่เราแค่
Warm.
เปิดกุญแจ เราได้กุญแจแล้ว ไม่ได้ไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ แล้วไฟฉายทุกคนเราจะหาไฟฉายที่ไหนวะ โอ้
Hot.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Good. Turn back and press the blue button.
นี่ ทีนี้กลับมาแล้วก็กดปุ่มสีฟ้า เราลากไปด้วยไหมเราลากไปด้วยดีกว่าผมว่า หรือไม่ดีปะ เราเรา <laughs> เดินถอยหลังครับเพื่อความชัวร์ โอเค เราได้ <laughs> เราเหมือนใกล้จะผ่านแล้ว สีฟ้า โอเค ผ่านแล้ว <sighs> การจำลองสำเร็จ เออสำเร็จนะ การจำลองเสร็จสิ้น กดต่อไปเพื่อ wishlist ของคุณ ขอบคุณสำหรับที่เล่น Demo โอ้จบแล้ว โอ้ จบแล้วครับผม คุณผู้ชมกับเกม Obey the Voice ในเรื่องค่อนข้างน่าสนใจครับผม มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าเหมือนเรามาถูกวิจัยในที่ที่แห่งหนึ่งครับ แล้วเหมือนเราต้องทำตามไอ้เสียงนั้นน่ะ เจ้าเสียงนั้นมันมีชื่อว่า The Voice ครับ The Voice มันคือเจ้าเสียงของผู้ชายคนนั้น มันพยายามบอกให้เราทำทำสิ่งที่มันต้องการนะครับผม ในแต่ละ section ของเรา เราก็ทำตามไปเรื่อยๆ แต่ว่าในรอบเมื่อกี้ครับที่เราตามหาของอยู่ พอเราหยิบกุญแจขึ้นมาครับ ก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ก็ได้บอกเราว่า เฮ้ย เราทำทั้งหมดเราทำไปเพื่ออะไร เรา เราทำไปงั้นไปทำไมอะไรอย่างนี้ครับ เหมือนเสียงนั้นครับมาพยายามบอกเราว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันไม่มีสมเหตุสมผลไม่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังเจออยู่หรือเปล่า ก็เป็นประมาณนี้ที่ผมคาดเดาเอาไว้นะ และนี่ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Demo ของเกม Obey the Voice ถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ